สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Wise Adamascus AD เก้าสี่หนึ่ง เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาตระกูล เอ ดี เก้า ของ Wise เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ค่อนข้างจะโด่งดัง แล้วก็มีชื่อเสียงของ Wise มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นเรือนที่หน้าตาดูเรียบง่าย แล้วก็ใช้วัสดุที่ดีมากๆ อย่าง Stainless Steel เก้าศูนย์สี่ แอล นะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีการออกมาหลายสีหลายรุ่นมากๆแล้วนะ ในตระกูล เอ ดี เก้า ด้วยกันเองเนี่ยก็จะมีทั้งแบบตระกูลหน้าอุกกาบาตนะครับ ตัว Meteorite หน้าน้ำเงิน หน้าแดง แล้วก็ถ้าเกิดใครยังพอจำกันได้นะครับ ในสมัยก่อนเลย ในยุคก่อนๆแรกๆเลยอะ เอ ดี เก้า ก็เคยออกมาเซตแรกนะครับ ที่มันเป็นหน้าสีๆอ่ะ แล้วก็ทำมาน้อยมากๆเลย แล้วก็ขายหมดไปอย่างไวเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง Wise เองก็มีการนำเอา เอ ดี เก้า เนี่ยเหมือนกลับมาเป็น production ปกติแล้วนะ ก็คือเริ่มมีการผลิตเรื่อยๆแล้วนะครับทำได้เรื่อยๆแล้ว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยมาพร้อมกับสายที่มันเป็น Stainless Steel เก้าศูนย์สี่ แอล แล้วด้วยนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยต้องเล่านิดนึงว่าถ้าเกิดเราจะซื้อ เอ ดี เก้า อ่ะ เราจะซื้อได้แค่ที่มันเป็นออปชั่นสายหนังต่างๆนานาเท่านั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ผลิตสาย เอ ดี เก้า ให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมขายกับตัวเรือนแล้วนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนที่เคยเล็งๆนาฬิกา เอ ดี เก้า พวกนี้ไว้แล้วก็อยากจะซื้อมานานละ แต่ว่ารอสาย steel อยู่อะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่เหมาะมากๆเลย ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการเปิดตัวสีใหม่มาอีกเพียบเลยนะครับ โดยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือสีเขียวตัวนี้นะ ตัวนี้รหัส เก้าสี่หนึ่ง นะครับ ซึ่งทางแบรนด์ Wise เนี่ยก็ส่งตัวนี้มาให้ผมใช้งานเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทางแบรนด์มาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็จะขอรีวิวในฐานะที่คนที่ใช้นาฬิกา Wise เอ ดี เก้า มาหลายเรือนแล้วนะครับ ก็จะได้ไอเดียแล้วแหละว่ามันมีข้อน่าสนใจแล้วก็มีข้อที่ต้องระวังยังไงบ้างสำหรับคนที่กำลังอยากจะซื้อเรือนนี้นั่นเองนะครับ อันดับแรกเนี่ยเรามาดูที่ตัวหน้าปัดกันก่อนนะครับสำหรับเรือนนี้นะ ตัวนี้เนี่ยตอนแรกทางแบรนด์ Wise บอกว่าเป็นหน้าสีเขียวนะครับ ทีแรกผมก็จินตนาการไปไกลเลยนะครับ อาจจะเป็นแบบเขียวที่ออกเย็นๆ เขียวที่แบบมันดูเขียวเกินไปหรือเปล่านะครับ จะเป็นเขียวที่มันปี๊ดใส่ยากไหม พอนาฬิกามาส่งปั๊บเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออ มันเป็นเขียวที่แบบมันดูมีความ drop tone ตุ่นๆหน่อยนะครับ คือมันจะดูมีความสุขุมมากๆอะนะครับ เป็นเขียวที่แบบมันไม่ได้แรงเกินไปอะอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกกับหน้าน้ำเงินยังไงอะไอ้สีเขียวเนี่ยมันให้ feeling คล้ายๆกันแบบนั้นได้เลยนะครับ ความเย็นความสบายอะไรแบบนี้มันยังไม่ได้ดูแบบโดดเด่นมากเกินไปนะครับ ดังนั้นเรื่องเฉดสีเขียวเนี่ยถือว่าเป็นจุดแรกเลยที่ทำได้แบบเซอร์ไพรส์ผมประมาณนึงนะครับ ไม่ได้คิดว่ามันจะเขียวแล้วก็ดูแบบใส่ใช้งานง่ายขนาดนี้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยก็จะมีความแบบ sunburst ด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ sunburst แรงมากนะ อย่างเงี้ยบางมุมก็อาจจะเห็นริ้วๆอยู่บ้าง แต่ว่าบางมุมก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นลายชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัว lume เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะ คือ lume เขาเนี่ยเป็น Super Luminova นะครับ ซึ่งปกติ Wise เนี่ยก็จะถนัดเรื่อง lume อยู่ละ ผสมมาแบบอลังการนะครับ สว่างวาบเข้าที่มืดนี่คือแบบแสบตานะครับ คือขนาดรุ่น lume ปกตินะยังแสบตาเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูตัว Hitman Full Lume เนี่ยโอ้โห นึกว่าเปิดไฟฉายนะครับ คือสว่างมากจริงๆ โดยที่ตัว lume เนี่ยแน่นอนว่า lume เบอร์ที่มันสว่างที่สุดเนี่ย มันจะมีความแบบติดเขียวๆนิดนึง ซึ่ง lume ตัวนี้มันก็จะมีความติดเขียวด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นความเขียวในเขียวอะซึ่งอันนี้ผมรู้สึกยังมีความแบบไม่ชินเท่าไหร่นะในตอนใช้งานวันแรกๆนะ คือถ้าเกิดหน้าปัดเขียวอะแล้ว lume มันมาครีมครีมโอเคผมว่ามันจะแบบมีความเล่นคู่สีที่อาจจะไม่ตรงกันแต่มันไปด้วยกันได้นะครับ หรือว่าจะเป็นหน้าปัดเขียวหรือว่า lume ขาวไปเลย มันก็จะดูโอเคเขียวขาวอะไรแบบนี้ แต่ว่าอันเนี้ยพอหน้าปัดเขียวแล้ว lume มันแอบเขียวนิดนึง เวลามองจากระยะใช้งานปกติอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นนิดนึงนะว่าเออมันมีความเขียวทั้งคู่จริงๆนะครับ ดังนั้นอันนี้อาจจะเป็นจุดแรกเลยที่เพื่อนๆอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวสายตานิดนึงนะครับ คือมองปั๊บแล้วมันจะเอ้ยยังไงนะมัน เขียวในเขียวเออแปลกดี แต่ว่าสักพักหนึ่งก็คงจะชินแหละ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องแบบซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ คือ lume เขียวมันก็มีข้อดีตรงที่มันสว่างมากๆเลยอะซึ่งมองบางมุมมันก็อาจจะไม่ได้เขียวชัดขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ยังพอสังเกตเห็นได้บ้างในบางจังหวะนะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของเรื่องหน้าปัดนะ รายละเอียดก็ประมาณนี้ ถือว่าดีกว่าที่คิดเยอะนะครับ ตอนแรกก็กังวลเหมือนกัน ตอนที่ Wise บอกว่าจะส่งสีเขียวมาให้ ตอนแรกผมก็แบบ เอ เขียวเหรอครับ อืม ก็ยังแบบ คือปกติผมเนี่ย ถ้าเกิดมีแบรนด์นาฬิกาจะส่งเรือนไหนมาให้อะแล้วแบบมันไม่ได้ชอบอะนะครับ ผมก็จะแบบไม่รับนะ อันนี้ผมแบบสารภาพตามตรงเลยนะครับ ดังนั้นตอนแรกก็มีความลังเลนิดนึง แต่ทาง Wise ส่งรูปมาให้ดูก็อ๋อโอเคนะครับ เออดูดีมากเลย ก็เลยสุดท้ายเนี่ยได้เอามาลองใช้งานดูนั่นเองนะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆของตัวเรือนนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็น Miyota เก้าศูนย์สามเก้า นะครับ ก็เป็นเครื่องที่คุณภาพค่อนข้างจะสูงมากแล้วนะ เดินด้วยความถี่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย วี พี เอช นะครับ ความถี่สูงก็หมายความว่าตัวเข็มวิเนี่ยก็จะเดินกวาดแบบค่อนข้างจะเนียนเลยนะครับ ก็ถือว่าดูเนียนตากว่าเข็มวินาฬิกาปกติทั่วไปนะครับ สเปคการกันน้ำร้อยเมตรนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยต้องคลายเม็ดมะยมออกมาก่อนนะครับ เป็น screw down crown นะ ดึงออกมาจนสุดเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลาได้เลยนะครับ สังเกตดูว่าเรือนเนี่ยไม่มีช่องวันที่มาให้นะ ก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยดูสมมาตรแล้วก็ดูใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องมาคอยตั้งวันที่เวลามันข้ามเดือน หรือว่าแบบลานมันหมดอะไรแบบนี้ก็มาหมุนแค่ปรับเวลาอย่างเดียวก็ใช้งานได้แล้ว ก็เป็นความสะดวกสบายที่มันก็ได้ข้อดีข้อเสียนะครับ เราอาจจะไม่ได้เห็นวันที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเอาแค่การอ่านเวลาจริงๆก็ตัวนี้ก็จะทำได้สะดวกดีนะครับ ส่วนไฮไลท์ต่อมาเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเรื่องของตัวเรือนนะ คือตัวเนี้ยมันเป็น Stainless Steel เก้าศูนย์สี่ แอล ซึ่ง เก้าศูนย์สี่ แอล เนี่ยมันเป็น Stainless ที่เอาจริงๆเนื้อเนี่ยมันจะมีความอ่อนกว่า สามหนึ่งหก แอล ที่เราพบเจอกันบนนาฬิกาทั่วไปนะครับ แต่ว่า เก้าศูนย์สี่ แอล เนี่ยมันจะได้เรื่องความวาว แล้วก็ความสะท้อนแสงความแบบ เด้งแสงออกไปจากตัวเนื้อโลหะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามองจากด้านบนแบบนี้นะ เอาแค่อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยตัวขอบเนี่ยมันมีความ มีความสะท้อนมีความชิ่งแสงที่มันเงามากๆนะครับ อย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นวัตถุที่แบบมันสะท้อนเข้าไปเนี่ยราวกับว่าตัวขอบ bezel เนี่ยมันเป็นกระจกเลยนะ อันนี้คือเงาแบบรู้สึกได้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาในการถ่ายทำรีวิวผมมากเลยนะ เพราะว่ามันแบบสะท้อนมาทุกอย่างที่มันอยู่รอบตัวเลยอะคือจริงๆนอกบ้านผมอะมันจะมีแบบกำแพงอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเป็นสีส้มๆติดมา อันเนี้ยปกติจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเป็น stainless steel สามหนึ่งหก แอล นะ แต่ว่าพอเป็น เก้าศูนย์สี่ แอล เนี่ยมันก็สะท้อนชิ่งมาแบบเห็นต้นมงต้นไม้นะครับ เห็นแบบรั้วกำแพงนอกบ้านผมแบบโอ้โหครบเลยนะครับ มาแบบชัดเจนมากๆ ดังนั้นมันก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นข้อยืนยันนะว่า เก้าศูนย์สี่ แอล ที่ขัดเงามาเนี่ยมันเล่นแสงได้ดีมากจริงๆนะครับ และยิ่งเรือนนี้เขาแบบขัดเงามาในส่วนด้านบนหมดเลยนะ คือถ้าเกิดมองจาก top view ลงมาเนี่ย มันจะเงาสะท้อนแวววาวมากๆนะครับ ดังนั้นใครที่ชอบนาฬิกาที่แบบ texture material มันแบบเงาเงาเล่นแสงยับยับยับเลยนะครับ อันนี้คือ number one ที่ผมจะแนะนำในช่วงราคานี้เลยนะ อันนี้แบบเงางามมากจริงๆนะ นี่ขนาดยังไม่ขอบ fluted นะนะครับ คือถ้าเกิดขอบ fluted หรือว่าเป็นขอบหยักเนี่ย ถ้าเกิดอนาคตไว้จะทำมานะ โอ้โห จบเลยนะครับ หนักกว่านี้อีก คือจะวาวสะท้อนริบระยับหนักกว่านี้อีกหลายเท่าเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆนะ ส่วนขนาดตัวเรือนเนี่ยจริงๆเขาก็จะมีให้เลือกสองไซส์นะครับ สามสิบเก้า มิลกับ สี่สิบเอ็ด มิล ซึ่งอันนี้ผมเลือก สามสิบเก้า นะ ใครที่ข้อมือใหญ่หน่อยก็ไป สี่สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ ความหนาอยู่ที่ สิบจุดสอง มิล ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกจุดเจ็ด นะครับ ซึ่งถ้าเกิดวัดจาก end link มันก็จะใกล้ๆกันนะ เพราะว่ามันก็จะไม่ได้ยื่นออกมาจากตัวเรือนเท่าไหร่นะครับ end link ทำได้ดีมากเลย เพราะว่าสังเกตดูนะครับว่าอย่างเงี้ย end link ก็จะระนาบเดียวกับตัวเรือนเลย แล้วก็ลักษณะ end link จะมีความเชิดๆขึ้นนิดนึงนะครับ ก็จะมีความต่อเนื่องมาจากขอบ bezel เลย ไม่ได้แบบกดลงมาเรียบเท่าไหร่นะครับ ส่วนน้ำหนักนะ อันนี้เวอร์ชันตัดสายออกไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด กรัมนะ ก็ไม่หนักมากนะ ใส่ใช้งานได้โอเคเลย ส่วนฝาหลังก็เปิดโชว์เครื่อง Miyota มาแบบนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องที่แบบจริงๆก็ standard นะครับ ขัดเงามาโอเคประมาณนึงนะครับ แล้วก็ Wise มีการเอามาดัดแปลงโรเตอร์นิดนึงให้แบบมันดูมีแบรนด์ของตัวเองอะไรแบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็น standard กันแบบนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับเครื่อง Miyota ตรงนี้นะก็จริงๆถือว่าเป็นเครื่องที่มีความ high ประมาณนึงนะครับ คือถ้าเกิดเป็น micro brand ที่อยากจะประหยัด cost หน่อยอ่ะเขาก็อาจจะใช้เครื่อง Seiko เอ็น เอส สามสิบห้า เอ็น เอส สามสิบหก อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเริ่มพรีเมียมขึ้นมาละก็จะขยับมาพวก Miyota ตระกูลอย่างเงี้ย เก้าศูนย์สามเก้า อะไรพวกนี้แล้วนะครับ ก็จะมีความแพงมีความดีมากขึ้น ส่วนตัวกระจกเนี่ยข้างหน้าข้างหลังก็ sapphire ทั้งคู่นะ ซึ่งตัวกระจกด้านหน้าเนี่ยตัดแสงได้แบบกลางๆนะครับ จังหวะที่แดดมันแรงมากๆ ชิ่งมาเยอะมากๆอ่ะ อย่างวันนี้แดดบ้านผมแรงมากเลย ก็จะเห็นติดฝ้าประมาณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบโอเคแดดมันมานวลนวลนวลมันก็จะเห็นหน้าปัดได้เคลียร์มากขึ้น แต่ว่ายังไม่ได้ตัดเกลี้ยงมากนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เรือนนี้คือตัดได้แบบโอเค ยอมรับได้ ถือว่าอยู่ในระดับที่มาตรฐานโอเค แต่ยังไม่ได้แบบประทับใจมากอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนไฮไลท์ต่อมาเลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของสายนะ คืออย่างที่บอกไปที่มันผ่านมาเนี่ยเรายังไม่มีโอกาสได้ใช้สายเนี่ยของ เอ ดี เก้า แบบเต็มๆจริงๆจังอะนะครับ คือมันจะมีแค่ล็อตแรกอะที่แบบเขาเปิดตัว เอ ดี เก้า มาใหม่ๆ ไอ้ล็อตนั้นเนี่ยจะมีสายเหล็กมาด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นสายในตำนานมากเลยนะครับ ช่วงก่อนๆนี่คือใครที่มี เอ ดี เก้า ที่มาพร้อมกับสายเหล็กในล็อตแรกเนี่ยคนนี่หาซื้อกันให้ควักเลย แต่อันเนี้ยก็กลับมาแล้วนะครับ comeback อย่างเป็นทางการละ ซึ่งหน้าตาก็จะมาแบบเดิมนะครับ สไตล์สายเขาเนี่ยจะมาแนวแนว herringbone เนี่ยเป็นก้างปลานะ ก็คือแบบข้อตรงกลางตรงๆ แต่ว่าข้อข้างๆเนี่ยจะมีการเชิดขึ้นหักขึ้นเป็นทรงแบบนี้ ซึ่งก็สวยดีนะครับ ผมว่าเข้ากับตัวเรือนดี แล้วก็การขัดเงาข้อกลางมาเนี่ยแน่นอนว่าพอวัสดุมันเป็น เอ ดี เก้า ด้วยเนี่ยโอ้โหมันก็สะท้อนแวววาวนะครับ สีสันต่างๆนานาเนี่ยมาครบเลย ถือว่าเป็นสายที่ทำมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็เรื่องความเนี้ยบการเก็บงานเนี่ยก็จากที่ลูบๆมานะ ผมก็รู้สึกว่าดีกว่า Hitman ประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า Stainless Steel เก้าศูนย์สี่ แอล เนี่ยมันอาจจะหลอกตาเราดูมีความเงา มีความแวววาวประมาณหนึ่งด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาผมจับจับดูเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเนี้ยบอะสามารถพูดได้เลยว่าเกรดคุณภาพสูงกว่า Hitman พอสมควรนะครับ ส่วนเรื่องตัวสายเนี่ยจริงๆมีข้อมาให้เยอะมากนะ ผมอะข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ยยังเหลือให้ตัดได้อีก ห้า ข้อนะครับ ซึ่งเขามีข้อเล็กข้อใหญ่มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับขนาดข้อมือเราได้นะ ดังนั้นเนี่ยเขาถือว่าทำเผื่อมาเยอะมากๆนะครับ คนข้อมือแบบ สี่ นิ้ว สี่จุดห้า นิ้วนี่ยังใส่ได้สบายเลยนะ คนข้อมือเล็กหายห่วงเลยนะครับ ตัดสายใส่ได้แน่นอน ซึ่งการตัดสายก็ง่ายมากนะครับ เป็นไขควงธรรมดาเลยนะครับ เขาแถมไขควงมาให้ด้วยอยู่แล้ว ขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนก็ออกมาประมาณนี้นะครับ เนี่ยอย่างที่เห็นนะ คือเขียวเนี่ยมันจะแบบเขียวตุ่นๆ เขียวแบบคุมโทน ไม่ได้กระโดดแบบเขียวเวอร์มากเกินไปนะครับ ซึ่งเป็นเฉดที่โอเคมากนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างจะชื่นชอบเลย คือชอบกว่าที่คิดเยอะนะครับ ทีแรกก็กังวลเล็กน้อย แต่พอใส่ใช้งานจริงปั๊บ อ่ะ ไม่กังวลละ ซึ่งเขียวแบบนี้มันมีข้อดีตรงที่มันแต่งตัวง่ายด้วยนะ คือมันไม่ต้องมากังวลเรื่องสีของนาฬิกามากอะ่ะ คือเราสามารถใช้งานมันเหมือนนาฬิกาสีน้ำเงินได้เลยอะ่ะ อย่างที่บอกไปนะครับ เพราะว่าเฉดแบบนี้มันจะมีความมืดๆ drop ๆอยู่แล้ว ดังนั้นจะไปเสื้อยืดกางเกงยีน ยีนน้ำเงินแบบน้ำเงินไปเลย ไม่ต้องมาแบบน้ำเงินอมเขียวอะไรเท่าไหร่ ก็ยังได้สบายๆนะครับ ใส่ใช้งานได้ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยนะ โดยภาพรวมนะครับ การกลับมาของ เอ ดี เก้า ครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ comeback ที่หลายๆคนน่าจะรอคอยนะสำหรับนาฬิกา line up นี้ของทาง Wise นะครับ เพราะว่าเรื่องวัสดุก็ดีมากๆนะครับ เรื่องหน้าตาก็แบบภูมิฐานมากอะใส่ได้ทุกงานอยู่ละพวกนี้นะ จะทางการมากๆ ใส่ไปเรียน ใส่ไปคุยงาน ใส่ไปออฟฟิศ หรือว่าใส่ไปเที่ยวก็ยังได้นะครับ จะเปลี่ยนสายทีนึงก็เหมือนได้นาฬิกาใหม่ด้วยนะอ๋อแต่ถ้าเกิดพูดเรื่องการเปลี่ยนสายเนี่ย หน้าพวกสีเขียวๆ สีชมพู หรือว่าสีที่เขาออกมาใหม่ที่แบบมันจี๊ดๆเนี่ย เวลาเปลี่ยนสายก็อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงนะ อาจจะไม่ได้หลากหลายเท่ากับพวกหน้าน้ำเงินหรือว่าหน้าดำล้วนนะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเปลี่ยนสายง่ายๆนะ ยังไงผมก็แนะนำหน้าดำล้วนหรือว่าหน้าขาวหน้า silver อยู่นะ พวกนั้นจะสบายสุดนะครับ แต่พวกหน้าเขียวเนี่ยถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนสายมันก็อาจจะได้แค่แบบพวกสีน้ำตาล สีเขียวอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยดีกว่านะ จะได้เห็นภาพกัน การถอดสายก็ทำได้ง่ายนะ ตรงนี้เขาจะมีรูเอาไว้ให้แบบเอาที่คีบหรือว่าที่จิ้มเนี่ยมาจิ้มแบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดมาได้เลย lug size ก็ ยี่สิบ มิลนะครับ คือถ้าเป็นสายเขียวด้วยกันเนี่ย โอเค อย่างเงี้ยมันไปรอดอยู่ละนะครับ แต่ว่ามันก็จะเพิ่มความเขียวมากขึ้นแล้วนะ คราวนี้ไอ้ที่ผมพูดพูดไปว่าแต่งตัวสบายๆเลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสเลย คราวนี้อาจจะต้องแบบมาคิดเพิ่มเติมนิดนึงว่าจะ match ยังไงนะครับ จะใส่กับเสื้อตัวไหนอะไรไงเนี่ย ก็ต้องแบบวางแผนกันเพิ่มเติมแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็จะเขียวมากขึ้นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดถามว่าเข้ากับนาฬิกาไหมนะครับ โอ้โห แน่นอนนะครับ คือดูไปด้วยกันได้ดีมากๆ เข้ากันมากๆเลยนะครับ นี่กับสายเขียวบนข้อมือนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นสายไผ่สานของทาง Wise นะครับ ใครที่อยากได้ก็ซื้อจากทาง Wise ได้เลยนะ หน้าตาก็ดูดีเข้ากับนาฬิกามากๆนะครับ เขียวในเขียวก็ประมาณนี้นะ ลองดูเป็นไอเดียนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองซื้อสายไป match กันก็ได้หน้าตาที่ดูดีเลยนะครับ ผมว่าไปด้วยกันได้ ส่วนอีกสีหนึ่งที่มันจะไปกับเขียวได้เนี่ย ก็จะเป็นพวกน้ำตาลละนะครับ คืออย่างดำเนี่ยเวลาดำอยู่กับเขียวนี่ผมว่ายังรู้สึกแบบแปลกๆเลยนะครับ แต่ถ้าน้ำตาลเนี่ยผมว่าพอได้เนี่ยเป็นน้ำตาล shell cordovan ของ Wise ก็ได้นะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลยอ่าเนี่ยก็ casual ดูใส่สบายมากขึ้นนะครับ ก็ลองไปเลือกลองเปลี่ยนกันดูได้นะครับ คือจริงๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ เพื่อนๆอยากจะจับ match สายที่แบบมันดูกระโดดไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย แต่ว่าถ้าเกิดถามผมอ่ะผมก็จะแนะนำสองสีนี้แล้วกันนะครับ ก็คือเขียวหรือไม่ก็น้ำตาลก็น่าจะ safe สุด ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดซื้อผ่านทางช่องทาง Facebook หรือว่าจองผ่านไลฟ์ต่างๆ ที่เขาแบบมีมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะถูกลงไปอีกนะครับ ประมาณสักพันหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ยังไงใครที่สนใจก็ลองตามไปดูบน Facebook ของ Wise หรือว่าไปดูใน Shopee Lazada ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ